โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือน ฝากเพลงคอยย้ำเตือนหวน ให้
สวัสดีครับผมวสันต์วงศ์ปัญญาวิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพะเยาที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชีวิต ในวัยเด็กของผมเกิดที่บ้านนาตุ้มอำเภอลองจังหวัดแพร่ ในชีวิตวัยเยาว์นั้น ที่บ้านของผมพ่อแม่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีพี่น้องด้วยกันหกคน มีพี่คนโตสามคนที่ช่วยพ่อแม่ส่งเสียให้ผมกับพี่อีกสามคนเรียนหนังสือนะครับ ผมเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านนาตุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุณพ่อนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เห็นความสำคัญของการศึกษา ก็ได้บอกให้ลูกๆทั้งสามคนสุดท้ายว่าถ้าลูกไม่อยากอยู่กลางแดดไม่อยากทำไร่ไถนาก็ให้ลูกไปเรียนหนังสือก็ผมจึงตั้งใจเรียนหนังสือจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่บ้านเกิด หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดที่โรงเรียนบ้านนาอุ่นน่อง พอจบที่โรงเรียนบ้านนาอุ่นน่องแล้วก็เข้าไปเรียนต่อ เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนรองพิทยา พอเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้ว ในอำเภอรองไม่มีโรงเรียนมัธยมระดับตอนปลายผมจึงไปอยู่กับพี่สาวคนที่สองนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ความใฝ่ฝันจริงๆของผมนั้นก็คืออยากจะไปเข้าเรียนที่โรงเรียนป่าไม้แพร่ซึ่งตอนนั้นเป็นความคาดหวังของ เด็กวัยรุ่นในสมัยนั้นว่าอยากจะเป็นป่าไม้นะครับแต่แล้วก็ต้องเบนเข็มมาเรียนวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดลำปางรุ่นที่หนึ่ง นะครับจนจบชั้นปกศสูงนะครับเอกพละศึกษาในขณะนั้นนะครับก็สอบบรรจุนะครับบรรจุก็สอบบรรจุได้แต่ก็ไม่เรียกสักทีในในปีที่จบใหม่ๆผมก็เลยไป บวชอยู่หนึ่งพรรษานะครับบวชได้หนึ่งพรรษาก็สึกออกมา พี่ๆก็อยากจะให้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีแต่แล้วโดยสภาพร่างกายของเราก็อาจจะเรียนต่อด้านพละศึกษาไม่ไหวจึงเบนเข็มไปสอบเป็นวิชาเอกสังคมศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธพิษณุโลกนะครับปรากฏว่าสอบได้จึงเรียนต่อจนจบ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วผมก็ สอบบรรจุนะครับสอบหลายครั้งหลายคราวก็ได้แต่สำรองไม่เรียกบรรจุสักทีครั้งสุดท้ายสอบที่เขตการศึกษาที่แปดจังหวัดเชียงใหม่ จึงถูกเรียกตัวไปบรรจุที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับได้เลือกโรงเรียนบ้านห้วยพึ่ง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนในขณะนั้น การเดินทางไปโรงเรียนในขณะนั้นซึ่งเป็นถิ่นทุรกันดารต้องสอนนักเรียนชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับซึ่งระยะเวลาในการเดินทางนั้นไม่มีทางรถยนต์นะครับต้องเดินทางไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆจนจะถึงโรงเรียน สอนได้เป็นระยะเวลาประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับผมก็คิดว่าจะลาออกนะครับเพราะว่าลำบากมากในการเดินทางในการความเป็นอยู่ต้องสื่อสารภาษา กับชาวชนเผ่าไม่เป็นนะครับคนละภาษาเวลาจะสอน ก็ต้องได้แปลภาษาจากภาษาชนเผ่าแล้วมาเป็นภาษาของเรา ในขณะนั้นก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวพะเยานะครับก็ได้คบหากันและแต่งงานกันในที่สุดและมีบุตรชายด้วยกันสองคนผมอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ประมาณ สามสี่ ปีนะครับก็เขียนเรื่องย้ายเกือบทุกปีนะแต่แล้วก็ไม่ได้ย้ายสักทีจึงตัดสินใจสอบใหม่ปรากฏว่าสอบได้และได้ย้ายโดยการสอบนะครับไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านล่องซ่านอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ที่โรงเรียนบ้านล่องซ่านนั้นมีนักเรียนอยู่สามชนเผ่าด้วยกันก็คือเผ่าม้งคนอีสานนะครับและคนพื้นเมืองก็ได้รับมอบหมายให้สอนในวิชาพละศึกษาและการงานพื้นฐานอาชีพผมก็ตั้งใจในการจัดการเรียนการสอน นะครับ อพออยู่ได้สัก เจ็ดแปด ปีผมก็เขียนเรื่องย้ายครับโชคดีได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านจำปาหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ได้สอนเหมือนเดิมคือสอนวิชาพละศึกษากับการงานพื้นฐานอาชีพนะครับก็ได้สร้างให้นักเรียนได้รับรางวัลมากมายไม่ว่าด้านพละศึกษาและด้านการเกษตรนะครับช่วงที่ผมอยู่โรงเรียนบ้านจำป่าหวายนั้นมีเรียนต่อในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย นเรศวรวิทยาเขตสารสนเทศพะเยานะครับ ในฐานะผู้สอนก็ไปเรียนได้คบกับเพื่อนๆผู้บริหารหลายคน ก็ได้ ถูกชักชวนนะครับไปช่วยราชการที่สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพะเยาในฝ่ายแผนงานและงบประมาณนะครับอยู่ฝ่ายแผนงานและงบประมาณประมาณเกือบสองปีนะครับ เขาจะมีการปรับปรุงพระราชบัญญัติ การ ศึกษาใหม่นะครับจะให้ผู้ที่ช่วยราชการในสำนักงานกลับไปยังโรงเรียนเดิมผมก็คิดว่าในขณะนั้นก็คงจะกลับไปไม่ไหวก็เลยสอบเป็นผู้บริหารปรากฏว่าสอบได้ นะครับพอสอบได้แล้ว ได้บรรจุครั้งแรกในสายผู้บริหารที่โรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวได้ประมาณไม่ถึงปีนะครับก็ขอย้ายมาอำเภอเมืองนะครับก็คือโรงเรียนบ้านสันป่าสักตอนนั้นมีเรื่องของการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับก็ได้นำเงิน ได้จากทอดพระป่านั้นไปซื้อจานดาวเทียมไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับมาจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนบ้านสันป่าสักนะครับ อยู่บ้านสันป่าสักได้ประมาณเกือบสองปีก็ย้ายอีกนะครับย้ายมาที่โรงเรียนบ้านสันป่าถอนตำบลแม่ใส อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอยู่ใกล้ๆบ้านก็มีการพัฒนาร่วมกับชุมชนพัฒนาภูมิทัศน์โรงเรียนพัฒนาการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยใช้ประสบการณ์จากโรงเรียนบ้านสันป่าสักก็คือการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนบ้านสันป่าถอนนี่มีนักเรียนประมาณหกสิบกว่าคนพอเราได้ระดมทุนทรัพยากรเพื่อการศึกษาในการจัดการเรียนการสอนเราก็ไปจัดซื้อเครื่องจานดาวเทียมและเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็ทำให้ชุมชนได้หันกลับมาเรียนในโรงเรียนเดิมมีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นแปดสิบคนในขณะนั้น ที่ผมประทับใจก็คือโรงเรียนบ้านสันป่าถอนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนักเรียนสอบโอเน็ตได้เป็นที่หนึ่งของจังหวัด จนเป็นที่น่าสงสัยของสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานได้ส่งคณะกรรมการได้มาตรวจสอบปรากฏว่านักเรียนก็ยังคงสอบได้คะแนนเหมือนเดิม นะครับนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของการเป็นผู้บริหาร อยู่โรงเรียนบ้านสันป่าถอนได้ประมาณ เจ็ดแปด ปี ก็ได้รับย้ายไปอยู่ที่โรงเรียน ไทยรัฐวิทยา สี่สิบหก ดอกคำใต้ซึ่งเป็น โรงเรียนที่อยู่ในการสนับสนุนของมูลนิธิไทยรัฐผมก็ได้รับเกียรติให้เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนา และก็ได้เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดด้วยนะครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งในวิถีชีวิตของการเป็นข้าราชการและยังได้รับเกียรติให้จัดงานภาพความสำเร็จของโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มล้านนา ซึ่งเป็นที่ชื่นชมของคณะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐนะครับอยู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบหก ดอกคำใต้ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับก็เขียนเรื่องย้ายลงในโรงเรียนอนุบาลพะเยา พอได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลพะเยาซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ความหวังและตั้งใจอย่างสูงสุดก็คือจะทำอย่างไรให้โรงเรียนอนุบาลพะเยาที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดให้มีความโดดเด่นเป็นสง่า ในเรื่องของการจัดการศึกษาและการพัฒนาภูมิทัศน์ต่างๆ ให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ กับผมเคยพูดอย่างเสมอว่าอย่ากลัวมีปัญหาเพราะปัญหามีไว้แก้ แก้แล้วก็คือเป็นบทเรียนที่ดีสุดในการปฏิบัติงานต่อไป ตลอดระยะเวลาที่เป็นครูประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาความภูมิใจที่ได้เป็นครูได้ก้าวสู่การเป็นผู้บริหารเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติและที่สำคัญได้มีกัลยาณมิตรที่ดีตลอดเวลาการรับราชการ ก่อนเกษียณอยากจะฝากถึงน้องๆที่ยังปฏิบัติราชการอยู่ ให้จำคำว่าทำอะไรก็ตามเพื่อตนเพื่อตัวเพื่อครอบครัวเพื่อสังคม เพื่อตนนั่นก็คือทำสุขภาพร่างกายของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบเพื่อตัวก็คือการพัฒนาตนเองให้ทันสมัยให้มีความรู้รอบด้าน เพื่อครอบครัวก็คือต้องเอาใจใส่ครอบครัวดูแลคนรอบข้างเพราะเขาเป็นพลังสำคัญในการทำงานของเราสุดท้ายเราก็ทำงานให้สังคมกับองค์กรได้อย่างมีความสุขเกิดการยอมรับในที่สุด หลังชีวิตเกษียณก็คงใช้ชีวิตตามปกติทำสวนผักผลไม้เล็กๆหากยังเห็นความสำคัญในความรู้ความสามารถทางด้านการศึกษาของผม ผมพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างเต็มที่ ตลอดระยะเวลาการรับราชการที่ผ่านมา สามสิบหก ปี ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีจากทุกคนหวังว่าเราจะไม่ลืมกันขอขอบคุณครับ
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน กี่ปีจะลับเลือนฝากเพลงคอยย้ำเตือนหวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล ไม่มัน ขุนเขาไม่อาจขวางสายทานเพียงทำได้ ความหวังยังพริ้งพรายเก่าตายมีใหม่เสริมชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ